สวัสดีครับ วันนี้ก็มีเกมหมากฮอสเด็ดๆมาให้ชมกันอีกแล้วนะครับ เกมคู่แรกของวันนี้เป็นท่านเซียนน็อตหกหนึ่งนะครับหมากง่วมเจอกับท่านเซียนฟ้าหมากงายนะครับ เรามาชมกันเลยดีกว่า อันนี้ก็เป็นเกมบันทึกย้อนหลังนะครับ ก็บันทึกย้อนหลังมาจะไม่มีเวลาให้ชมนะครับ แล้วก็จะเดินเร็วกว่าปกตินะครับ เพราะว่ามันย้อนหลังมานั่นแหละนะครับ ก็เลยเป็นเวลาที่แบบย้อนหลัง มาชมกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้ใกล้จะจบแล้วครับ น่าจะมาถึงครึ่งทางแล้วครับ นี่ก็จะพยายามมาชมเรื่อยๆนะครับ ที่ชื่อคลิปว่า หนึ่งร้อยหนึ่ง เคล็ดลับวิชาคือกะว่าจะทำให้ได้อีก หนึ่งร้อยหนึ่ง คลิปนะครับ หรือว่า หนึ่งร้อยเอ็ด นั่นแหละครับดูจบไปก็น่าจะได้วิชากันไปเยอะนะครับ จะไล่ได้ไหมครับ เกมดูสูสีครับ มีโอกาสเสมอหรือเปล่า โอ้โห หมดเวลาครับ ท่านเซียนฟ้าหมดเวลาไป ก็เป็นท่านเซียนน็อตหกหนึ่ง เป็นฝ่ายชนะไปก่อนนะครับ ในเกมแรกนะครับ เรามาชมเกมที่สองกันต่อนะครับอะไรพิงมา อันนี้ไม่ได้เอาเงาหรือว่าเป็นสีเขียวๆรอบข้างมานะครับ เขาบอกว่ามีคนคอมเมนต์บอกว่าไม่ต้องเอามาหรอกนะครับ จัดไปครับตามใจผู้ชมครับ แลกทิ้งก่อนครับ เพื่อที่จะแย่ซองครับ เอาครับ เกมนี้ท่านเซียนฟ้ามาดีครับ จะเข้าฮอตอ้าวจับกินสองครับ หลบ กินสองโดนเลยครับฮอตเข้ามาก็น่าจะปล่อยให้กินแล้วกินสองอีกที โอ้โหท่านเซียนน็อตหกหนึ่งนี่ก็ใช่ย่อยครับ ฝีมือไม่เคยตก มาชมคู่ต่อไปครับ เป็นท่านเซียนน็อตหกหนึ่งอีกแล้วนะครับ หมากหงายเจอกับท่านเซียนดวงนะครับ เอานิ่งๆไว้เพราะเสียงอยู่ นิ่งๆไว้ ไปครับ ชมกันต่อครับ สี่สามไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ งานนี้ ล็อกไว้ แลกทิ้งครับ โอ้โห เหมือนให้โอกาส เปิดช่องให้ไปเข้าฮอตนะครับ เขากินกินคนละตัว จับกินนะครับ น่าจะยอมแล้วครับ เลยจับกินอย่างนี้เลย เพื่อที่จะแลกกันไป ก็เป็นท่านเซียนน็อตครับ เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้นะครับ มาชมเกมที่สองคู่นี้กันต่อ มองหน้าผมแม่ครับ คุณอเปา <laughs> พอเสียง เสียงเกมหมากฮอสครับ อือหือ เฉียบคมครับ ไม่ครับกินสอง ง่ายเลยครับ เกมนี้ ยังไม่ยอมครับ ล็อกไว้ เข้าฮอต หมากสี่ต่อห้าครับ แต่ก็ไม่น่าจะข้ามฝั่งได้ หมดทางไป ยอมครับ ก็เป็นท่านเซียนน็อตครับ ชนะไปอีกสองเกมรวดนะครับ มาชมคู่ต่อไปกันเลยครับ เป็นท่านเซียนดีนะครับหมากหงาย เจอกับท่านเซียนชานะครับ หมากง่วม อันนี้สีของหมากฮอสนะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับ ถ้าเป็นการ บันทึกย้อนหลังนะครับ เลือกกระดานได้นะครับ ตามเราต้องการ แต่ถ้าเป็น ดูเขาเล่นสดนะครับ ต้องตามผู้เล่นที่เขาเลือกไว้นะครับ ตามผู้เล่นเลือกไว้ ช่วงนี้ยังไม่ค่อยได้เอาแบบสดๆมาให้ชมนะครับ ไม่ค่อยมี เวลาบันทึกเลยตอนเซียนใหญ่เล่น โอ้จังหวะนี้โดนสามครับ แต่ก็น่าจะเสมอครับ นี่ครับกินสามเท่ๆว่างั้นไม่ต้องการชัยชนะ ชัยชนะเอาไว้เกมหน้าก็ได้ว่างั้น ขอจบสวยๆไว้ก่อนนะเสมอกันไปนะครับ ว่าเหลือตัวเดียวเท่ากันเดินไป ง่ายๆก็ไม่มีทางชนะ ชมเกมที่สองคู่นี้กันต่อ เปางงเหรอพ่อพูดอะไรติ อ๋อโม้ไปเรื่อยแล้วเปาเอ้ย พ่อเล่นไม่เป็นหรอก อาศัยโม้ มาครับมาชมกันต่อครับ นี่ เลี้ยงลูกด้วยครับอัดเสียงไปด้วย หืมทำไมให้กินอย่างนั้นครับอ๋อ เกมสูสีครับคู่นี้ เขาฮอตกันคนละตัวโอ้โหโดนแย่สองก่อน สี่สามไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เตรียมตั้งฐานฆ่าฮอตทิ้ง เหลือหนึ่งตัวที่เดินได้นะครับสำหรับท่านเซียนดี ไปเอาฮอตครับ เพราะว่าอีกตัวยังไงก็ไปไม่ถึง โอ้โหแลกทิ้งเลยครับ จบครับ เกมที่สองคู่นี้เป็นท่านเซียนดี เอ้ยไม่ใช่ครับ ท่านเซียนชาเป็นฝ่ายชนะไป ชื่อนี้ก็เป็นตัวย่อนะครับ ตัวย่อ สักหนึ่งพยางค์ในเกมนั่นแหละ เอาชื่อจริงๆมาไม่ได้ เพราะทุกคนน่าจะรู้ดี มาชมคู่นี้กันครับ ท่านเซียนต้อยนะครับท่านเซียนต้อยหมากหงาย ส่วนท่านเซียนสามหมากง่วมนะครับ โอ้จังหวะนี้กินไปกักไว้สองตัว ทางเข้าฮอตเหมือนทางไปนาเลยครับ ท่านเซียนสาม เออทำไมให้กินครับ ท่านเซียนต้อย โอ้โห กินสองฮอต แม่เอาคืนเหมือนกันครับ โอ้โห คู่นี้ปล่อยของเด็ดๆทั้งนั้นครับ หมากสูสีครับสองตัวเท่ากัน แต่ท่านเซียนต้อยได้เปรียบอยู่เล็กน้อยครับ เพราะมีโอกาสเข้าฮอตสองตัวพร้อมกัน อือท่านเซียนสามไม่ยอมครับ อยู่เลนนี้ไว้ครับ เพื่อที่จะให้อีกตัวมาเข้าฮอตไม่ได้นะครับ หาลู่ทางยังไงครับ วนไปวนมา อ้าวพลาดครับ จับกิน โดนครับ โอ้โห กลายเป็นแพ้นะครับ นี่ครับ สมาธิไปกับกระดานนะครับ มาชมอีกเกมกันเลยครับ ของคู่นี้ โอเค ก็คิดไม่ทันอาจจะเวลากดดันเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ รีบวาง ก็เลยกลายเป็นแพ้เลย จากมีโอกาสถ้าเดินรอไปเรื่อยๆก็ระบบก็จะตัดเสมอให้นะนี่ส่วนมากผมไม่ได้เอาบันทึกสดมานะครับ ก็เลยไม่มีเวลาให้ดูนะครับ เวลาสด ไม่ค่อยว่างบันทึกตอนเขาเล่นกันสดๆเอาย้อนหลังก็ได้นะครับ อืม ให้กินสองจังหวะนี้กินสองกลับครับ คุ้มไหมไม่รู้ครับแลกทิ้งไปครับ ตัดกำลัง จะเข้าฮอตสองตัว เข้าแล้วหนึ่งอ๋อ เมื่อกี้ถ้าเข้ายี่สิบเก้าไม่ได้นะครับ จะโดนเขาจับตูดกินสองนะครับ จับยี่สิบเจ็ดนะครับเมื่อกี้ โดนสอง จบเกมครับ โอ้โหมาชมคู่ต่อไปกันเลย เป็นท่านเซียนวัดนะครับ หมากหงายเจอกับท่านเซียนซา อืมทำไมแลกทิ้งตรงนี้ครับโดนสองครับ คิดอะไรอยู่ครับพลาดหรือเปล่า ยอมครับน่าจะ คำนวณผิดพลาดนะครับอยู่ดีๆแย่แล้วก็ตัวเองโดนสอง เกมนี้ดู เหมือนว่าท่านเซียนซาจะได้เปรียบครับ อืมเข้าฮอต เตรียมแย่สองแย่ไม่ได้ครับ จับกินตัวเดียวก็ได้ว่างั้น อือโดนครับ สามต่อสองนะครับ กดยอมไปแล้ว ใครชอบก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ